มีวัตถุประสงค์ มีวัตถุประสงค์นะคะก็คือเพื่อเพื่อที่จะ ให้น้องๆนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของสิทธิในกระบวนการยุติธรรมนะคะ แล้วก็ แล้วก็เรื่องของการไปสังเกตการคดีในศาล เรียนรู้จากทฤษฎีสู่ปฏิบัติว่าในศาลเนี่ยเขาทำอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ แล้วก็มีอะไรปรากฏขึ้นในศาลแล้วก็ มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนในชั้นศาล หรือเปล่า บางทีเราอาจจะคิดว่าศาลเนี่ยเป็น องค์กรที่ มีความเที่ยงธรรมเที่ยงแท้ และก็ประสานความยุติธรรมให้กับประชาชน แต่ในความเป็นจริงแล้วจะเป็นยังไงนะคะ การร่วมโครงการนี้เราก็จะได้เรียนรู้ร่วมกันค่ะ ก่อนอื่นพี่ขอแนะนำตัวเองก่อน พี่ชื่อ พี่ชื่อมะตูมนะคะ มาจากสถาบันสิทธิมนุษยชนแห่งเอเชีย สำนักงานที่กรุงเทพ ถนนเข้าตอนนี้คงท่วมอยู่ แต่ออฟฟิศยังไม่ท่วมเพราะพี่ยังไม่ได้กลับไปนานแล้ว พี่มาพี่ออกจากกรุงเทพมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนที่แล้ว เดินสายทั่วประเทศไทยยังไม่ทั่วไปอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะคะแล้วก็ ก็ นี้ก็จะเป็น ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะกลับไปกรุงเทพเนาะมาอบรมที่นี่ก่อนแล้วก็กลับไปกรุงเทพ ก็สถาบันนะคะจะทำเรื่องของ สิทธิมนุษยชน ศึกษาเนาะ ก็คือจะ เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะคะในมุมมุมมองต่างๆมีการจัดอบรมนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัย ค่ะ ปีนี้นะคะเป็นโอกาสดีที่ทาง มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะประสานงานมาทางอาจารย์อ้อและอาจารย์หนนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็จะมีอาจารย์ ทศพลนะคะ ร่วมร่วมกันกับโครงการโครงการนี้นะคะดำเนินการมาแล้วเป็นปีที่ สี่ มีเป็นปีที่สี่แล้วนะคะ แต่ว่าในปีแรกเนี่ยเราทำกับนักกิจกรรมอะค่ะเป็น เอ็น จี โอ ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็มีนักศึกษาประมาณจำนวนหนึ่ง ทำกับ นักสังเกตการณ์ประมาณแค่สามสิบคนเอง ปีที่สองที่สาม แล้วก็ปีที่สี่ก็คือปีนี้นะคะก็ ขยายทำในมหาวิทยาลัยแล้วก็ ขยายจำนวนนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการมากขึ้นนะคะ รู้สึกปีนี้ก็ มาก มากที่สุด ปี ภาคเหนือก็หกสิบ นะคะภาคอีสานเราไปทำที่มออุบลด้วยมออุบลก็ประมาณสามสิบค่ะ เดี๋ยว ถ้า ท้ายโครงการเราอาจจะได้เจอเพื่อนจาก ภาคอีสานด้วยเนาะ อาจารย์อยากจะพูดอะไรไหมคะ อาจารย์อยากจะพูด ไม่มี อาจารย์จะมีอะไรเสริมเพิ่มเติม อย่างนะคะ อ่ะต่อไปที่จะขอแนะนำเอกสารต่อไปเลยเนาะ แจกอะไรเยอะแยะไปหมด อันแรกนะคะ จะเป็นกระเป๋า เอาไว้ใส่เพราะว่ากลัวมันเยอะเกิน นะคะ แนะนำทำไมกระเป๋า อันที่สองก็คือจะเป็น คู่มือเนาะคู่มือ เล่มสีม่วง เล่มสีม่วงมียัง เล่มสีม่วงคืออะไรเอ่ย ตรวจสอบการละเมิดการพิจารณา อะไร อ่านให้เพื่อนฟังหนึ่งคน
คู่มือการติดตามตรวจสอบการดำเนินคดีและการพิจารณาคดีในศาลค่ะ
เล่มสีม่วงนะคะจะเป็นหลักสำคัญสำหรับโครงการนี้นะคะก็คือจะเป็นตัวที่ ให้ทั้งหลักการนะคะแล้วก็แนวทางคำถาม สำหรับ ประ เด็นที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนใน ชั้นศาลเนาะตั้งแต่ก่อน ไม่ใช่ชั้นศาลอย่างเดียวสิเป็น ทั้งกระบวนเลยอะทั้งกระบวนการพิจารณาคดีอะค่ะ ตั้งแต่ ก่อน ระหว่างแล้วก็หลังการพิจารณาคดีนะคะ ถ้าว่างนะคะไม่ต้องถ้าว่างนะคะควร ควรอ่านนะคะควรอ่าน เล่มเล่มต่อมานะคะก็จะเป็นเล่มสีฟ้า สีฟ้าจะเป็นคู่มือการตรวจสอบการละเมิดสิทธิมนุษยชน อันนี้จะเป็น เรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชน ทั่วไปเนาะมันเป็นหลักการ แล้วก็จะมีเรื่องของการเก็บข้อมูลการละเมิดสิทธิมนุษยชน อันนี้ก็จะมีความสำคัญจะมีประโยชน์สำหรับน้องๆในการที่จะ เก็บข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำรายงานทำวิจัย นะคะ จะเป็นพื้นพื้นฐานเบื้องต้นรวมถึงการทำงานใน ไม่อยากจำกัดว่าเฉพาะเรื่องการ เรื่อง ประเด็นของสิทธิมนุษยชนนะคะแต่มันจะเป็นประโยชน์สำหรับการทำงาน ทุกด้านที่มันเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บข้อมูลนะคะ อันต่อไปนะคะจะเป็นเล่มการ์ตูนนะคะ เล่มการ์ตูนก็คือสิทธิมนุษยชนอย่างเดียวไม่เพียงพอสำหรับการเคลื่อนไหวเพื่อสิทธิและเสรีภาพ มีหลักการนะคะที่ ไม่ใช่ เรื่องสิทธิมนุษยชนอย่างเดียวเท่านั้นในสังคม ที่จะมี ที่จะขับเคลื่อนหรือว่าจะทำงานในสังคมได้ต้องมีเรื่องอื่นๆองค์ประกอบด้วยเช่นเรื่องของประชาธิปไตย หลักการ rule of law นะคะหลักการนิติรัฐ แล้วก็เรื่องอื่น อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นคู่มือเล่มนี้ หนาไหม เราจะใช้กันนะคะตลอดสองวันนี้ ก็ ลองศึกษาดูนะคะก็จะมีบท ทความต่างๆมี มีเรื่องของ มาตรฐานกฎหมายเรื่องสิทธิมนุษยชน เรื่องการแนะนำไปศาลแล้วก็แบบบันทึกสังเกตการคดีนะคะที่เราจะใช้สำหรับโครงการนี้นะคะ ก็จะมีหลักๆอยู่สี่ห้าตัวนะคะ ไม่มีใครนั่งตรงนี้เลย เดี๋ยวนักเรียนแถวหน้า แล้วก็ตอนนี้เราก็ นั่งกัน สีม่วงอยู่กับสีม่วง สีชมพูอยู่กับสีชมพูใช่ป่ะ ปีนี้นะคะเรา ร่วมกับ ร่วมกันสองมหาวิทยาลัยเนาะ ก็คือแม่ฟ้าหลวงแล้วก็มช ค่ะ ที่ น้องมชเดินทาง นานไหมเหนื่อยไหมเมื่อวาน ยิ้ม เหนื่อยค่ะ กี่ชั่วโมงคะ สี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ นั่ง กรีนบัสมา แต่มันสีขาวไม่เข้าใจเนาะ แล้วก็น้องแม่ฟ้าหลวงเป็นไงคะ เหนื่อยไหมคะ เดินทางมาตอนเช้าตื่นกี่โมงคะเนี่ย เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่ง ทานข้าวหรือยังคะ ทานข้าวพร้อมกับเพื่อนๆใช่ไหมคะ ตอนนี้ อิ่มใช่ไหมคะ ง่วงไหมคะ ง่วง เรามาหลับกันไหมคะ
ดีครับ ดีครับ
หลับไม่ได้นะคะ เดี๋ยวงานพี่ไม่เสร็จ เดี๋ยวพี่มาตูมกลับกรุงเทพไม่ได้ ก็ กิจกรรมแรกเลยก่อนแล้วกันเนาะ กิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมละลายพฤติกรรมเนาะเรามาเรียนรู้มารู้จักเพื่อนๆรู้จักเพื่อนๆต่างมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ วางทุกสิ่งทุกอย่างไว้บนโต๊ะนะคะแล้วก็ไปรวมกันที่หลังห้องค่ะ จัดตัวเองให้เป็นรูปวงกลม โดยสลับสี มหาวิทยาลัยเดียวกันห้ามอยู่ด้วยกันคนรู้จักกันแล้วห้ามอยู่ด้วยกันเพศ หญิงกับเพศชาย ห้ามอยู่ติดกัน จำเงื่อนไขได้ไหม
ปิดเลย